ปาด พี่น้องเบิ่ง เต็มอาญะเลยแม่ ปื๊ดพี่น้อง ปาด ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง เบิ่ง มีแต่งามๆ ยอดกำลังพอดีเลยครับ พอได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ พี่น้องกำลังงาม นี่ครับ ยอดงามๆเลย
ไม่อ้วนขึ้นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนล ยามแลงๆหลังเลิกงาน เก็บผักหวานคือเก่าพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่ามันสิหมานบ่ ไปลุยเลยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นเขาอีกแล้ว พาแม่บ้านพาหัวหน้ามาปวดขาอีกละ ขึ้นได้บ่ <laughs> มาทำไม ย่างอืดอาดยืดยาดอยู่หั่นละ เติบอยู่เด้อพี่น้องเขาลูกนี่ ไม้เก่าไม้เดิมของเฮาล่ะครับ มาพี่ทางพี่ เลิกงานมา มีเวลาย่างชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง บ่ฮอดชั่วโมงดีดอก แต่ก็อยากมาเบิ่ง มาเก็บ พอได้ถ่ายคลิปลงครับ อองไม้ขึ้นมา ดึงขึ้นเลย ฮึบ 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 <laughs> นะครับ ต้นแรกแหกหมานของเฮา ยอดกำลังโป่งงามเลยพี่น้อง คือสิบ่มีคนมาเก็บดอก ผมว่า โอ้ พี่น้องกำลังงาม นี่ครับ ยอดงามๆเลย เดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง อึ๊บ นี่ครับ ยอดงามๆเลยครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ครับพี่น้อง กันเลยพี่น้อง ของพี่ กำลังงามเลยพี่น้อง หมานเลยตั้งแต่ต้นแรกเลยพี่น้อง โอ้ ข้างเทิงนี่หลาย ยอดงามๆครับ เก็บให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวเก็บให้มันเบิดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งผลงานต้นนี้ว่ามันได้หน่อยได้หลายปานใด นี่ครับพี่น้องได้กำหนึ่งครับ กำหลวมๆ ไปครับ ไปลุ้นต้นที่สองกันต่อ ขึ้นเขามาเมื่อยแห้งพี่น้อง ต้นที่สองของเฮา คงอยู่ในดินครับ นี่ครับ โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง ถอนเอาเลยพี่น้อง มันโป่งขึ้นมา ทรงบ่อยากเว้าปานใดพี่น้องมันเมื่อยโพด โอ้กล่องล่มซ้ำ ให้พี่น้องตั้งท้ายให้พี่น้องเบิ่งงามๆ กล่องก็ล่ม โอ้ เก็บยากพี่น้อง มันขึ้นมาจากที่ดิน หักเอาก็ได้หรอกมั้ง นี่ครับมองนี่ ได้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องไปเบิ่งแม่บ้านก่อน อึ๊บ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเก็บอยู่ ไปเบิ่งว่ามันหลายบ่ ต้นเดียวติ ให้เบิ่งดูหลายบ่ โอ้หลายอยู่พี่น้องต้นเดียว
อันนี้ก็ต้นหนึ่ง
ไปครับลุยกันต่อ ต้นน้อยต้นหนึ่งแถวนี้เสียไปใส่หนอ คือหาบ่เห็น เออไปทางพุ่นเลย เดี๋ยวสิย่างทางพี่ก็ได้ดอก เดี๋ยวก็โง่ไปหากันคือเก่า หาต้นน้อยก่อนพี่น้อง อยู่แถวๆนี่ล่ะแต่หาบ่เห็นจักเที่ย สองสามรอบล่ะ จอบเบิ่งก่อน มีบ่ต้นน้อยๆสองสามต้น โอ้ต้นนี้ พอได้อยู่พี่น้องนี่ครับ เด็ดเอาโหลด ยาวแล้ว มีคนมาเด็ดก่อนเฮาแล้วนี่ มันจังขึ้นมานี่ เห็นหม่องเพิ่นเด็ดอยู่พี่น้อง มันแตกกิ่ง เบิ่งต้นน้อยทางพี้ สามสี่ยอดพี่น้อง ทางพี้ สามสี่ยอดคือกันพี่น้อง เล็มๆ กันไป โอ้ย มดแดงกะพอกระเทินเนาะ แห้งตายก็เดือดจังสี่ก็มาอยู่ หม่องนี้อีกยอดหนึ่ง เขามาเก็บแล้วพี่น้อง ประมาณ 3-4 มื้อหว่างหั้นนี่ล่ะ ไปครับ ไปลุ้นหม่องใหม่ พู้นอีกผู้หนึ่งพี่น้อง อยู่ไกลๆ พู้น มานำกัน ต้นนี้มีบ่ ไปเบิ่งดู ครับ เก็บเบิดแล้วพี่น้องนี่ เห็นฮอยเก็บใหม่ๆ อยู่ครับนี่ พู้น เล็มเอาอันนี้ก็ได้ดอก สองยอด สามยอด เก็บเบิดแล้ว เขาเก็บเบิดแล้ว นี่เด้ เห็นบ่นี่ พี่น้อง เขาเก็บเบิดแล้วครับ ฮอยมาเก็บใหม่ๆ หว่าง 2-3 มื้อนี่ หลายบ่ เออ เขามาเก็บแล้ว
เพราะว่ามันเห็นมัน เขาเหลือเขาเก็บนี่นะ มันเหลือเขาเก็บอยู่นี่
เขาเก็บหว่าง 2-3 มื้อนี่ละ
เพราะว่า
พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เล็มๆ เอาคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เล็ม
นี่ครับ
มดแดงกันเออ
มดแดง จะไปแกงมดแดงอยู่ล่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆ ล่ะ
โอ้ ขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่สิพอได้แกงอยู่ดอกมั้ง
โอ้ ได้แกงแล้วล่ะปันนี่
ผู้ขึ้นแล้วพี่น้อง สิข้ามไปฝั่งหม่องจอดรถแล้วครับ ปงยอดน้อยๆ หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิเล็มๆ เอาดอกพี่น้อง ยอดใดมันยาวก็เล็มเอา ได้อยู่สามสี่ยอด สะสมกันไปเรื่อยๆ เบิ่งข้างล่างก่อน อู้ ยอดข้างล่างออกหลายครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ยาวแหม พอได้เก็บครับพี่น้อง นี่ครับยอด พอได้เก็บอยู่ 10-20 ยอดนี่ละพี่น้อง สะสมกันไป เล่มๆกันไป เออ เพิ่นเอิ้นหาครับ ไปทางพากันไปทางใดบุกับแม่บ้าน เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิมืดสิค่ำครับหนาเพิ่นเอิ้นว่าเห็นต้นไม้ครับ ต้นที่เฮาบ่เคยได้เก็บจักเทื่อ บ่แม่นบ่เคยได้เก็บเพิ่นเห็นใหม่ๆสดๆครับ ต้นไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นว่ามันหลายบ่ อื้อตัวหน้าต้นนี่ ปื้อเจ้าขึ้นมาเห็นคักแท้หัวหน้า
เออน้ำเจ้าจังว่า
ข้อยบ่เคยเห็นต้นนี้จักเทื่อเลยนี่
เพิ่นย่างมาเองง้อมันนี่เอง
ปาด พี่น้องเบิ่ง เต็มอาญะเลยแม่
เดี๋ยวเรามาถ่าย
อืดนี่พี่น้อง ปาด
ถอดเต็มตัวแกง
เนี่ยจังซี่ละพี่น้อง ฟุกเลยครับมือนี่ สุดยอดครับ ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง
เ
เบิ่ง มีแต่งามๆยอดกำลังพอดีเลยครับ เบิ่ง เอ้ยนี่บ่เคยพอจักเถื่อมา แต่ละเถื่อ เพิ่งเห็นเที่ยวนี่เที่ยวแรกครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเปิดต้นก้อนหินไปแล้ว
มาพี่น้องเก็บผักหวานนำกัน ต้นนี้ถือว่า ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยพี่น้อง หลายแห้ง ได้อยู่ดอกแกงหนึ่ง ต้นเดียว
สองแกงพุ่นน่ะ เอามาแกง อุ้ยอ่อนๆครับ
โอ้ยอ่อนงามขนาดพี่น้องมามามา
รอบค่ำพอดี
รอบค่ำเลย
<laughs> กำลังสิวงเวงอะไรบางหนึ่ง ว่าเห็นไปอย่าเพิ่นเอาหนีข่อยที่ข่อยไปกันว่าเก็บเพื่อกันได้ข่อย
ตามถนน ตามเห็น
ไปบอกไว้ค่ะเดี๋ยวเพิ่น
ซอยกันแป๊บเดียวก็เบิดต้นหนึ่ง
มันหลาย
หลายเนาะ
แต่ผู้เดียวเบิดโดนตัวเดียว
เดียวคือเฮาไปวัดเขาบันไดเหมือนกัน2 ชั่วโมง ต้นเดียวหัวหน้า
เฮ้ยเก็บเพื่อนไทยดิ
หลายคนนี้อีก
แต่ว่าหลายดีแต่ว่าได้ถุงพายหนูเนาะ
แล้วก็คุ้มอยู่ดอกหลาย
ในถุงพายเห็นที่ว่าน่ะ
สิลงไปเบิ่งต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง มันสิมีให้เฮาบ่ ไปครับ กันสั่นก็บ่ได้เอามา แต่ขากล้องตั้งหน่อยๆ หนึ่ง โอ้ ภาพบ่ดี ภาพสั่นไหวแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้วเด้อพี่น้อง นี่ในกล้องผมเคยบอกอยู่ ว่าในกล้องโทรศัพท์นี่แจ้ง แต่ว่าตามความเป็นจริงอะ เริ่มสิมืดแล้ว สิพบ เริ่มสิค่ำแล้วพี่น้อง พี่น้อง กำลังป่งขึ้นจากดิน โอ้ นี่หลายอยู่ หลายยอดอยู่ เก็บได้อยู่พี่น้อง เด็ดเอาโลด มันแตกออกจากวังที่ผมเก็บงวดที่แล้ว ครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ นี่ครับ เก็บเลยพี่น้อง นี่ยอดงามๆ เดี๋ยวเก็บให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกะสิฟ้าวเก็บเด้อพี่น้อง ปิดกล้องฟ้าวเก็บก่อน เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้ว นี่ครับ ยอดมัน ถ่ายเบิ่งส่ำนี้นะครับพี่น้อง มันมืดมันค่ำแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่ง มันตกไปแล้วครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวสิฟ้าวเก็บครับ ไปครับพี่น้อง ย่างออกจากป่าแล้วครับ มืดอีหลีบาดนี้ โอ้ เอาจนสลัวเลยครับมื้อนี้ คลิปที่แล้วยังบ่ทันสลัวปานนี้ครับพี่น้อง ฟ้าวออกก่อน เบิ่งสองต้นนี้ก่อน เป็นไดแน่ แก่เบิดแล้วพี่น้อง นี่ครับ ต้นหนึ่ง แก่เบิดแล้ว บ่มีครับพี่น้อง แนมเบิ่งแล้วบ่มีครับ โอ้ สิแก่เบิดแล้วพี่น้อง ออกมาเพิ่นก็เด็ดไปแล้วพี่น้อง ต้นนี้บ่ป่งข้างเทิง ป่งข้างล่าง เพิ่นเด็ดเอาไปแล้วพี่น้อง พู้นครับ รถเฮาเห็นไกลๆ พู้นพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถละ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนล และทีมงาน กดติดตามเฟซบุ๊กให้นำด้วยครับ ชื่อคันคาย ชาแนล คือกันครับพี่น้อง จะเอาชื่อช่องไปตั้งเป็นชื่อเฟซ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม